สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะแถลงการสำนักพระราชวังเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชฉบับที่ 8 วันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรายงานว่าตามที่ได้มีแถลงการสำนักพระราชวังเมื่อปีพุทธศักราช 2542 ว่าการถวายส่องกล้องตรวจทางพระทวารหนักพบถุงเนื้อเยื่อขนาดเล็กบนผนังพระอันตะหรือลำไส้ใหญ่และต่อมาทรงมีการอักเสบของถุงเนื้อเยื่อบนผนังพระอันตะหรือลำไส้ใหญ่ในปีพุทธศักราช 2550 2554 และ 2555 ตามที่ได้แถลงการให้ทราบทั่วกันมาแล้วในครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระอาการแน่นและเจ็บพระนาภีหรือท้องหายพระหทัยเร็วขึ้นเล็กน้อยและมีพระประหลอดหรือไข้ผลการตรวจพระหทัยด้วยคลื่นไฟฟ้าไม่ปรากฏว่ามีการผิดปกติผลการตรวจพระโลหิตรวมทั้งการตรวจพระโลหิตด้วยวิธีพิเศษและเอ็กซเรย์พระนาภีหรือท้องแสดงว่ามีการอักเสบของถุงเนื้อเยื่อขนาดเล็กบนผนังของพระอันตะหรือลำไส้ใหญ่คณะแพทย์จึงได้ถวายพระโอสถปฏิชีวนะซึ่งทำให้พระประหลอดหรือไข้ลดลงแล้วแต่ต้องถวายพระโอสถต่อเนื่องอีกสักระยะหนึ่งและถวายพระกยาหารที่เหมาะสมกับพระโรคนี้จนกว่าพระอาการอักเสบจะทุเลาลงจนเป็นปกติ อันหนึ่งคณะแพทย์ได้อธิบายว่าการอักเสบของถุงเนื้อเยื่อบนผนังพระอันตะหรือลำไส้ใหญ่อาจเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 วันนี้เวลา 17:23 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปวัดแคตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินที่พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดขึ้นเพื่อนำปัจจัยสมทบโครงการก่อสร้างหอสวดมนต์เรือนไทยประยุกต์ภายในเขียนลายรดน้ำเรื่องราวพุทธประวัติและพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วัดแคเป็นวัดเก่าแก่มาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาสร้างมาปี 34 เป็นวัดที่มีชื่ออยู่ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน สามเณรแก้วหรือขุนแผนได้มาเรียนศิลปะวิทยาคมกับสมภารคงหรือหลวงพ่อคง โดยเฉพาะวิชาเสกใบมะขามเป็นตัวต่อตัวแตน ในวัดมีต้นมะขามยักษ์ขนาดใหญ่อายุนับร้อยปี เชื่อกันว่าเป็นต้นเดียวกับที่สมภารคงใช้สอนวิชาเสกใบมะขามแก่สามเณรแก้ว และเมื่อคราวที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสต้นจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อปี 2447 ได้ประทับที่ท่าน้ำวัดแคเพื่อเสวยพระกยาหารกลางวัน และให้ครัวตาการเจ้าวาดสมัยนั้นรับพระราชทานมหาสังฆทานในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งปัจจุบันคงเหลือตู้พระคัมภีร์ไม้สักเก็บรักษาไว้ในบนดบบุรพาจริยานุสรณ์ วัดแห่งนี้นอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนแล้ว ยังได้รับเลือกจากกรมการศาสนาให้เป็นอุทยานการศึกษา เปิดอบรมปฏิบัติธรรมแก่พุทธศาสนิกชน ปัจจุบันมีพระครูไพศาลธรรมวงศ์สมศักดิ์กตวัฒโนเป็นเจ้าวาด มีพระภิกษุจำพรรษา6รูป วันนี้ที่ศาลาประจำหมู่บ้านบ้านกงราตำบลเขาโรอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระบรมราชาธินัดดามาสโปรดให้นายอภัยจันทนจุลกะ รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์นำถุงยังชีพไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์และมอบให้คนชราผู้พิการ ประชาชนที่ประสบภัยธรรมชาติฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนด้วยทรงห่วงใยในความเดือดร้อนเป็นการบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ นอกจากนี้ยังมอบข้าวไรซ์เบอร์รี่เพื่อนพึ่งพาแก่สตรีมีครรภ์ด้วย นอกจากนี้ทางคณะยังเดินทางไปเยี่ยมและมอบถุงยังชีพที่ศาลาประจำหมู่บ้านบ้านอ่าวมิน ตำบลเขาขาว อำเภอทุ่งสง และที่ศาลาประจำหมู่บ้านบ้านขุนพัง ตำบลหินตก อำเภอร่อนพิบูลด้วย ตลอดทั้งวันนี้ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราช มีคณะข้าราชการครูนักเรียน ผู้แทนจากองค์กรต่างๆ เดินทางไปถวายพระพรพร้อมนำแจกันดอกไม้สิ่งของผลิตภัณฑ์ประจำจังหวัดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอาทิสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองซอยสวนพลูเขตสาทรผู้บริหารและครูพร้อมด้วยสมาคมผู้ปกครองโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยและศรีสุริโยไทยสมาคมผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพร้อมผู้บริหารและนักเรียนตัวแทนประเทศไทยแข่งขันโอลิมปิกวิชาการปี 2557 ชมรมผู้สูงอายุตำบลสวนหลวงจังหวัดสมุทรสาคร สมาคมพัฒนาสตรีละโวจังหวัดลพบุรี ผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่ราชบัณฑิตยสถานสนามเสือป่า กรมวิทยาศาสตร์ทหารบก พระภิกษุอุบาสิกา วัดโบสถ์อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง นักศึกษาสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา กรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารและพนักงาน บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน และนักเรียนโรงเรียนภปรวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ